นี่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 อิงฟ้าทำสนามบินเวียดนามแตก แล้วทำไมไม่ใส่ชุดเวียดนามของเขาอะอิงฟ้า นางไม่ใส่ชุดเวียดนามของเขาอะไรอิงฟ้าไม่ให้เกียรติประเทศเขาเลย ทำไมไม่ใส่ชุดเวียดนามอิงฟ้า ใส่ชุดเวียดนามสิ นางแต่งตัวไม่ผ่านในอิงฟ้าเนี่ย นางต้องมีคอสตูมดีๆจัดให้นาง ไม่รู้ว่าฉันว่าเสื้อผ้านางไม่ผ่านสักลาย ก็ดูเลยเนี่ย นางจะไป ไปสนามบินนางแต่งเนี่ย ดูนางเด็ เสื้อผ้าไม่ผ่านอิงฟ้าเสื้อผ้าไม่ผ่าน นี่สนามบินแตกเลย